สวัสดีครับ มาพบกับเราเช่นเคยสวนเพาะรักอยุธยานะครับ วันนี้เช้าเช้า ไม่เช้าเราจะสิบเอ็ดโมงแล้ว <laughs>
มันจะลงกันหมดเลย
แม่ค้ายังรดน้ำต้นไม้ไม่เสร็จเลยนะครับ วันนี้ นี่
ไม่เป็นไร
อโกนีมานะครับรดวันสองวันรดทีก็ได้นะครับ แต่ช่วงนี้แห้งก็รดวันเว้นวันดีกว่า
อืมอากาศมันแห้ง
อากาศมันแห้งแต่ถ้า อากาศปกติ รดสองวันรดทีก็ได้นะจ๊ะอโกนีมาไม่ชอบน้ำมาก
ไม่ชอบน้ำมากนะพี่พี่
ถ้าน้ำเยอะไปแล้วก็
เน่า
เน่า
รากเน่าจ้า
รากจะเน่านะ หนูยังมีเลยเดี๋ยว มีนะของหนูก็มี <laughs> เยอะรดเยอะไปรากเน่าเนี่ย
มันก็เน่าอ่ะมันต้นไม้
อโกนีมาไม่ค่อยชอบน้ำมาก รดน้ำไปจะเน่า
แต่ที่รถไม่เยอะนี่มันแห้งมาก
ที่รดเยอะๆนี่เพราะว่าแห้งมากเพราะหนูว่าสั่งสามวันสองวันอ่ะสามวันรดที
ค่อยได้เท่าไหร่ไม่ค่อยได้
อากาศมันเย็นมันแห้งๆนะครับ มันจะแห้ง แต่รดเยอะไปก็ไม่ดีนะจ๊ะสำหรับอโกนีมานะ นี่รดน้ำรดเช้าดีที่สุด ถ้ารดเย็นจะต้องรดเยอะในปริมาณที่เยอะเพราะว่า ไล่ความร้อนจากดินออกไปให้หมดไม่งั้นเดี๋ยวใบเขาข้างล่างๆเขาจะเหลืองนะ วันนี้ก็มาแนะนำนิดๆไม่รู้ได้เก่งหรอกนะก็คือ
ไม่เก่งนะพี่บอกก่อน
ไม่ได้เก่งหรอกนะบอกก่อนเอาตามวิธีที่พวกหนูทำกัน
อืม
วิธีง่ายๆบ้านๆไม่ต้องอะไรมาก นะครับ มีคนถ้ามาปุ๋ยใช้อะไรก็ปุ๋ยก็ใช้แบบ
โอ
ออสโมโคสเหลืองๆธรรมดานี่เลยไม่ต้องมีปัญหาโรยพยายามโรยข้างๆกระถางนะจ๊ะไม่
โมโคธรรมดาเลยพี่ปุ๋ยกระโลกก็ได้อะ ไม่ต้องใส่เยอะ
ไม่ต้องใส่เยอะแล้วก็เวลาโรยอ่ะโรยแค่
สามเดือนใส่ครั้งหนึ่ง
สามเดือนใส่ครั้งโรยประมาณไหนแม่ขอบขอบกระถาง
อ่ะโรยเฉพาะขอบขอบกระถาง
เนี่ยโรย ถือแม่ถือหน่อย โรยเฉพาะขอบขอบกระถางอย่างนี้นะอย่าไปโรยโดนต้นนะ
อ่า
มันร้อนนะ
มันเข้ม
ปุ๋ยอะ มันเค็ม เนี่ยโรยโรยขอบขอบเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวก็ฉีด
เนี่ยรดจนกระเด็นเข้าไปข้างในเลย ฉีดอย่างนี้เลย นะวันนี้ก็มาคลิปสั้นขยันลง
อ่า
ลงอะไรไม่รู้ตอนนี้มาก็มาถ่ายให้พี่พี่ลุงลุงป้าป้าดูกันนะครับว่าวันวันนะทำอะไรกันบ้าง ทำอะไรแพ็คต้นไม้กันอย่างเงี้ย
ถ้าไม่ได้ส่งต้นไม้พี่ๆนะ
นี่แหละรดน้ำนี่เนี่ยไม่ได้รดมาสามวันแล้วเนี่ย
ไม่ได้รดจริงจังมาสามวันแล้วรถแค่ผ่าน
เลยรดจริงจังมาสามวันแล้วเปิดผ่านผ่านเอา
รถผ่าน
นะส่วนมากก็จะทำกันเองอยู่สองคนนี่แหละอืม
ใครชอบเศรษฐีอ่างทองเอาเท่าไหร่แปดร้อยส่งฟรีนะพี่สีทองเลย
นี่นี่นี่ อันนี้เอเศรษฐีอ่างทองนะแปดร้อยส่งฟรีแหมมาขายเชียว มาดูรถน้ำนะเนี่ย <laughs> ขายแม่งเลย
ดูแล้วน้ำขายต้นไม้แล้ว แปดร้อยส่งฟรีนะพี่จ๋าเศรษฐีอ่างทองสวยเลย
หนูให้พามาดูพามาดู นี่นะจ๊ะบรรยากาศสวนก็ไม่ได้หรูไม่ได้หลานะทำอาศัยทำเอง ไม่ได้จ้างช่างเลยนะทำกันเองเลยสวนหนูอะ นี่บรรยากาศรดน้ำเช้า
อันนี้ต้องไปปลูกใหม่ดินกระเดะดินกระจาย
อืม
น้ำยังไม่ตั้ง
น้ำ ต้นไม้ตรงเนี้ยหนูเอาออกมาจากถุง ถุงอบตัดชำมันยังไม่ตั้งเลยไม่ได้ไปขายให้ใครเลย ต้องรอทำฟอร์มให้สวยเลยใช้เวลานานจ้ะประมาณสองเดือนน่ะกว่าฟอร์มจะสวยอ่ะจอยจะไปขายได้แต่ละต้น เนี่ยรดน้ำเต็มๆเลยอันนั้นเขาเรียกอะไรอัญมณีขาว
อันนี้ ไม่ใช่ มันเป็นอัญมณี
สามสี
อัญมณีสามสีแล้วมันกลายหลุดมันหลุด
อ่ากายเออตัวเนี้ย
มันหลุดมาเป็นขาว
มันหลุดสีเหลือเป็นเหลือสองสีเหลือขาวก็เขียว
เหลือสีเดียว สีขาว
อืมรับมงคล นี่จ้ะอันนี้
พระมงคลแดงดิ
เมื่อก่อนนะ ตอนมาเยอะเดี๋ยวนี้แม่ค้าไม่ตอนแล้วนี่โพเจ็ดสี เมื่อก่อนตอนมาเยอะสวยโพเจ็ดสีสวยนะ ตอนไม่เยอะเดี๋ยวนี้ไม่ตอนแล้วไม่ทำแล้ว หยุดก่อนโพเจ็ดสีเมื่อก่อนตอนขายขายตอนเท่าไหร่ก็ขายหมดไม่มีต้น ต้นเพิ่มเลย พักนี้ไม่ตอนซะแล้ว อืมพาเดินต่อเดินต่อชมสวนต่อ วันนี้ชมสวนวันนี้เน้นชมไม่เน้นคุยเอ้ยไม่เน้นขาย แต่มีนะเดี๋ยวแนะนำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ยังมีอยู่
ไม่ได้ขายแต่ก็ขายอะ
ไม่เน้นขายแต่ขายอะขาย อ่าเศรษฐีอ่างทองแปดร้อยส่งฟรีนะจ๊ะกระถางแปด พาไปส่งพาไปส่อง พาไปส่อง
ขายขนาดทุกคนซอย
เนี่ยสิบเอ็ดจะสิบเอ็ดโมงแล้วยังรดน้ำไม่เสร็จเลย อืม พาไปส่องพาไปส่อง อันนี้เป็นไม้ออกมาจากตู้อบนี่จะเป็นตู้อบของพวกหนูกัน อ่าก็เป็นไม้ออกจากตู้อบก็มาพักฟื้นตรงนี้ เนี่ยมิวคอนสวยๆเลยเนี่ย ใบสวย เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหสวยจริงมิวคอนฟิตี้เนี่ย หนูบอกให้ นี่สวยเลยชมพูเป็นนมเลยอะนมชมพูเลยอะ สวย อันนี้ อ่อมแซบยังอยู่นะจ๊ะมีนะพี่ใครชอบมาบอกทักมาได้นะ อะไรนะบุษบาพารวย ฟื้นแล้วล่ะ แม่ค้าตัดชำไว้เนี่ย แต่รากยังไม่เดินดียังไม่ให้ดีฟ่า เอารากเดินเดินก่อน นะ บุษบาฟารวย แม่ค้าตัดชำไว้ อันนี้มันจะเป็น จันดำแต่ที่มาจากแม่ด่างแต่มันยังไม่ติดด่างหนูว่ายังไม่ขายให้ รอให้มันออกก่อน ลุ้นว่าให้มันออกด่างก่อนแล้วค่อยปล่อยให้พี่ๆแบ่งกัน แต่มาจากแม่ด่างเนี่ยจันดำเนี่ยพวกเนี้ย มาจากแม่ด่าง แต่มันเป็นต้นที่หลุดด่าง ก็ต้องรอไปเพื่อมันจะออกให้ลูกแต่พวกนี้มีสิทธิ์จ่ายลูกด่างร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็จะพาเดิน เดินอีกแล้วครับว่าก็เดินมือส่วนมีแค่นี้จ้ะมีแค่นี้แหละ เดินอยู่แค่นี้โชค เนี่ยฝักพระพรหมขึ้นชื่อเลยว่าเลี้ยงยากมาก ยากจริงๆนะฝักพระพรหมเนี่ยหนุ่มมีสามสี่ต้นนะไม่สวยสักต้นเนี่ยใบเสียใบเดี๋ยวไอ้นี่อะไรนะยุบบ้างอะไรบ้าง แต่ถ้าออกดอกเมื่อไหร่ใช่ไหมแม่ต้องรีบเด็ดใช่ไหม ฝักพระพรหมถ้าออกดอกเมื่อไหร่ต้องรีบเด็ดเลยนะเดี๋ยวแม่จะซุดเลยนะจ๊ะ ใบแม่เขาจะซุดไปเลยถ้าเราไม่รีบเด็ดแม่ออกเด็ดดอกออกไม่แม่เด็ดดอกพูดผิด พูดผิดตลอด นะ อืม เอา มา ใบเลื่อยยังอยู่นะสี่ต้นต้นละสามร้อยสามสิบลมส่ง เมื่อผู้พันทำเพลงมามาเดินมาทางนี้ละเขาขายเลย ใบเลื่อยยังอยู่นะจ๊ะสี่ร้อยสามสิบไอ้สามร้อยสามสิบเหลืออยู่สี่ต้นนะแล้วก็วินสันเหลือสองต้นสามร้อยแปดสิบนะครับ เหลือสองต้นนะนี่นะให้ดูวินสัน นะแล้วก็หลักทรัพย์กายแดง แม่ขายเท่าไหร่นะ อ่าร้อยห้าสิบถ้าเอาต้นเดียว สองร้อยเพิ่มค่าส่งห้าสิบแต่ถ้าเอาสองต้นก็สามร้อยส่งฟรีไปเลยนะจ๊ะ ส่วนไวโอลินยังอยู่ต้นหนึ่งสองร้อยห้าสิบไวโอลินสีทองนะ แล้วก็ตะเนจันเหลือสองต้นแล้ว ต้นละเก้าร้อยนะครับอันนี้ต้นกายนะกายเก้าร้อยนะ ไม่ออกจะตัดแล้วยกยอดแล้วนะแล้วก็ อันนี้เก้าร้อยเหมือนกันลายดีทั้งคู่นะ เหลือกายต้นกับลายดีทั้งลายดีต้นหนึ่งนะจ๊ะอ่า ไป ต่อไปต่อ ตอนนี้จะเหลือโชคสามร้อยห้าสิบต้นหนึ่ง สามร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับต้นหนึ่งนะแล้วก็อีกต้นหนึ่งเป็นใบบิดบิดนะครับห้าร้อยห้าสิบส่งฟรี ส่วนฟิโลใบกัญชาเนี่ยร้อยห้าสิบบาทนะครับเอ้ยไม่ใช่ฟิโลแอนโทเรียมหน้าวัวใบกัญชา ร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าเอาต้นเดียวสองร้อยส่งฟรีนะครับ ขอค่าส่งห้าสิบนะแล้วก็เล็กเชอร์นี่หนึ่งร้อยบาทนะครับเหงือกปลาหมอหนึ่งร้อยเหมือนกัน นะครับเหงือกปลาหมอมีสองต้นร้อยเหมือนกันนะครับถ้าเอาต้นเดียวขอค่าส่งห้าสิบบาทนะจ๊ะ ก็มิ้วนะมิ้วคอนเนี่ยสวยนะร้อยเดียว ยังมีสองต้นร้อยเดียวนะจ๊ะ แล้วก็จะพาไปเดินดู ฟิโลหูช้างยังไม่ได้ขายเลยมีต้นเล็กมันไม่ค่อยสวย ใบมีตำหนิเลยยังไม่ได้ไปขายนะ ส่วนอัลโบต้นนี้ขายไหมแม่ หลอดใหม่มาแล้วนะ สวยด้วย เก็บไปตัดก่อน <laughs> ขายจนหมดแล้วนี่จินนี่รอก่อนนะ จินนี่เดี๋ยวแบ่งด่างให้เดี๋ยวแบ่งตัดก่อนจ้ะ อยู่ในตู้อบยังไม่ได้ออกมา จะเป็นพวกซิงโกเนียมไหนใบนี่ออมเพชร ออมเพชรยังไม่มีมียังไม่มียังไม่ยังไม่ยังไม่โตดี ออมเพชรด่างมีนะแต่เดี๋ยวก่อน
มีแต่ใบใบ
มีแต่เป็นใบใบ
พิงลาวาพิงลาวาขอร้อยห้าสิบบาทนะพี่แต่ใหญ่อย่างนี้เลยนะ
นี่อะไรพิงลาวา พิงลาวาร้อยห้าสิบใหญ่นะ
อืม เปลี่ยนหน้าแปดเลย
อือฮึ
ใหญ่มากเลยขอร้อยห้าสิบนะพี่
พิงลาวาแม่ค้าไปหยิบมา
มันสวยแล้วก็เลยมาหยิบไปหยิบมาให้
อดใจไม่ได้
มันสวยแล้วต้องใส่หน้าแปดให้แล้วมั้งวะ
อือ
มันลากมันทะลุทะลวงเหลือเกิน
โชค เดินเล่นในสวนไม่มีจริงขายแม่งอีก
ขายแม่ อันนี้ให้พี่คนนั้นไปแล้วอันนี้สวยนะ ลองเปลี่ยนหน้าแปดให้แล้วด้วย โชคเป็นไม้ยกยอดขายเท่าไหร่เนี่ย ลากลงแล้ว ออกสี่แล้ว
อันนี้ถ่ายรูปให้พี่คนหนึ่งเขาดูยังไม่ได้อ่าน
เขายังไม่อ่านเลย
นะแต่ถ้าใครชอบ
ให้ขอเท่าไหร่ถ้าพี่เห็นเหรอ
ถามมาแล้วกันนะพี่หนูหนูหนูถ่ายให้รูปพี่คนหนึ่งอยู่ต้นนี้ออกชมพูเลยนะ
ม่วงชมพูไม้มันเป็นม่วงชมพู
ม่วงชมพูเลยนะ นี่สีอย่างนี้เลย
นี่ไม้ยอด
เป็นไม้ยอดนะจ๊ะโชคต้นนี้
ไม้หน่อๆเขาก็สวยนะที่เอาเพิ่งจะออกใหม่ๆสวยมาก
นี่ นี่นะ ต้นนี้ใครชอบถามหนูได้นะ
อันนี้ไม้ยกยอดหมดเลยต้องรอสีหน่อย
แอดไลน์ได้ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่งนะครับผม หรือโทรมาได้นะโทรมาถามมีไม้ตอไม้ตออยู่ตรงนั้นไง
อืมนะ
เดี๋ยวไปดูไม้ตอแม่เขา ต้นเมื่อกี้เมื่อกี้ไม้ยอด
หน่อเล็กๆเขาออกมาสวยเลยแหละ
นี่ใช่ไหมแม่ต้นนี้ใช่ไหม
มันเป็นเป็นทรงใบกว้าง
นี่ใช่ไหม
อืม
นี่นะ
ของตอนไหนอีต้นเมื่อกี้น่ะ
นี่แหละมันจะมีตออยู่สามตอเนี่ยอันนี้อันนี้ต้นนู้นต้นริมนู้น
อันนี้สวยมากเลยนี่ออกสีส้ม
อันนี้ก็สวย
อ๋อ อันนี้อันนี้ทรงไอ้นี่ทรงกระทงแบแบ
บาง ทรงกระทงแบแบอันนี้เป็นไม้ตอนะจ๊ะหนูยังไม่ได้ขายนี่หนูรอให้โตก่อนเดี๋ยวหนูจะแงะขาย
อืม แงะหน่อนี่ อันนี้ก็สวย นี่ก็ม่วง
นี่อันนี้ก็สวยนี่ม่วงออกม่วงอะนะยังเด็กเลยเนี่ย
อันนี้เข้าสีตั้งแต่เด็กเลย
สีม่วงออกเด็กเลย
นี่ มีสองหน่ออันนี้
อืม
อันนี้ อันนี้หน้ากว้างมั้งอันนี้ก็กว้างเดี๋ยวเดียวนี่ก็สวย
อันนี้หน้าขว้าง อันนี้อันนี้ที่ที่ถ่ายให้ดูนี่เป็นไม้ตอนะ
สีมันจะคล้ายๆกันนะ
เมื่อกี้ต้นสีชมพูเมื่อกี้เป็นไม้แม่ยอดเขายอดของพวกนี้แหละแต่จำไม่ได้ว่าต้นไหน
ไม้ยอด อันนี้ออกแล้วนี่หว่าเดี๋ยวไปไล่เลย
แต่จำไม่ได้ว่าต้นไหนยอดเขา นี่นะครับ ลายลายก็ดีสีก็สวย พาเดินชมอีกแก
อืมค่ะ
ไม่มี
ไม่มีอยู่จริง
อันนั้นไม่มี
ไปเลย
หาย
ยุบ
หายไปเลยเนี่ย
ไม่ได้ฉีด
ไม้เมล็ดจะเป็นอย่างเงี้ยจ้ะเล็กนี่นี่ออกอันนี้ก็สีออกแล้วนะออกแต่เด็กเลยนะต้นนี้ แล้วนี่หายไปเลยไม้เมล็ด
ยุบ
<laughs> ยุบหายไปเลย อย่างเงี้ยจ้ะมันทำได้สมมุติได้ร้อยต้นนะเหลือไม่ถึงห้าสิบ ยุบบ้างถ้าไม่ยุบก็ดีไปโหไม่ยุบรวยเละ ขายต้นละร้อยไม่ร้อยพันต้นก็เละ
มันยุบ
มันยุบนะมันยุบไม้เมล็ดมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะจ๊ะ ตามความเข้าใจพวกหนูนะ ไม่ได้เก่งกาจมากมายทำตามความเข้าแก่เข้าใจเพราะไม่ได้ ไม่ได้เรียนไม่ได้อะไรมาเลย จบคอมพิวเตอร์ อนุจบการตลาด ไม่ได้เกี่ยวกับเกษตรเลยทำด้วยใจล้วนๆ อืมอืมลายออกกัดนี่ พาชมพาชม แดดออกแล้วแดดร้อนละ อืม นี่นี่นี่หนูปักชำควักไว้นี่ออกหน่อและออกรอยอันนี้เป็นด่างเหมือนกันควักมรกตด่างแต่ด่างน้อย ด่างน้อย อืมหนูจำสายไว้เลยนี่ใครใครที่มีควักมรกตอยากได้จำนวนเนี่ยชำสายไว้เลยนี่หัวออกแล้วนี่ ปักหัวออกเลยนี่ ชำทรายแล้วปล่อยไว้อย่างนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาเอง เนี่ย เดี๋ยวดึงให้ดูอันหนึ่ง จะขึ้นไหมน่าจะลากลงดินไปแล้ว <laughs> ดึงไม่ขึ้น เนี่ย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 มาจากข้อไม่มีใบ แล้วก็มีกิ่งมีรากออกเองนะหนูตัดจาก ตัดจากก้านเขาเลยเนี่ยตัดจากก้านเขา ตัดจากก้านอย่างนี้เลยใช้ก้านอย่างนี้เลยตัดชึบแล้วมาปักเลย ปักชำทรายรากจะมาไวมาก นะครับรากจะมาไวมากชำทราย อ่านี่หนูจะดึงให้ดูเดี๋ยวหนูจะดึงลองดึงให้ดู มีไหม ดึงไม่ออกเลยรากน่าจะลงดินแล้ว ชำไว้นานแล้ว นานจงไม่ได้ปลูก ชำไว้นานจนไม่ได้ปลูก นี่แหละ ควักใบโพตัดเป็นข้อๆแล้วก็ชำทรายอ่ะ ออกรากไว ใครมีควักด่างลองทำได้นะจ๊ะ ควักด่างเขาจะออกมาไม่เผือก ก็เขียวไม่เขียวก็ด่างมีสามอย่างแค่นั้นแหละ ควักด่าง แต่ถ้าออกเผือกเดี๋ยวใบเขาจะยุบยุบแล้วเดี๋ยวเขาก็ออกใหม่เขาไม่ตายนะ ถ้าถ้ายังมีหัวอยู่ไม่ตายยังไงก็ไม่ตายเขาจะออกใหม่ อันนี้อีพีด่างขาวหนูทำไว้นี่ยังไม่ฟื้นรอฟื้นก่อน รอสวยๆเลยนะเดี๋ยว มาแบ่งปันกันนะครับอีพีด่างขาว อันนี้ก็คือฉลุยักษ์ นี่พวกแม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยนะฉลุด่างขาวยักษ์ นี่แม่พันธุ์ทั้งนั้นเลย ล้อตัดแล้วเลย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 เสาล้อตัดแล้ว ฉลุด่างขาวยักษ์นะครับ ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก มาถ่ายให้ดู วันวันทำอะไร วันนี้ทำอะไรนะครับบางทีถ้าไม่ได้แพ็คต้นไม้ก็นั่นแหละปลูกต้นไม้กับรดน้ำกันทั้งวัน นะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรแล้วเนี่ยไม้โกต้องเปลี่ยนดินแล้วนะจ๊ะไม้โกดินอยู่ประมาณเท่าไหร่นะแม่หกเดือน ดินจะอยู่ประมาณหกเดือนนะเปลี่ยนทีนะ เพราะว่าไม่งั้นสารอาหารเขาจะหมดแล้วเดี๋ยวเขาจะเน่า ดินมันจะกินรากไปเลย คือว่าเหมือนว่าเราข้างบนเราเห็นดินแห้งๆอ่ะแต่ข้างล่างเขาดินไม่แห้งนะแล้วทีนี้รากจะเน่าแล้วก็ยุบไปเลยนะจ๊ะไม้โกแปลก ดินต้องเปลี่ยนประมาณหกเดือนเปลี่ยนทีดิน นะครับ
กาบมะพร้าวสับกับ
กาบมะพร้าวสับกับ ใบกัมปู ไม้อาโกเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้อย่างเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนเนี่ย เนี่ยอย่างหนูไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยหนูก็เสียเสียหายเหมือนกัน มันเปลี่ยนไม่ทันก็เสียหายนี่เน่าไปแล้วนี่ เราก็หยิบให้ดูเนี่ย ดินมันใช้ไม่ได้แล้วจ้ะดินอย่างเงี้ย ใช้ไม่ได้แล้ว อุ้ยยุบเยอะเหมือนกันหนูว่าไม่ใช่ไม่ยุบ เลี้ยงเลี้ยงไปก็ยุบ เนี่ย เนี่ยพวกนี้ไม่ได้เปลี่ยนเลยเนี่ย น่าจะปีกว่าแล้วเนี่ยมันก็ไม่โต อย่างพวกนี้เดี๋ยวต้องไปไล่เปลี่ยนแล้วก็เขาถึงจะโตใหม่ พอเราไม่เปลี่ยนเขาก็ไม่โตแล้วรากก็เน่า เพราะว่าดินข้างล่างมันไม่แห้งอะจ้ะ ดินข้างล่างไม่แห้งนะ มันก็เลยทำให้รากเน่าโอเค เดี๋ยวจะพาไปดูดินแป๊บนึงใช้ดินใบก้ามปูกับกาบมะพร้าวสับกาบมะพร้าว หมักน้ำทิ้งไว้สักหนึ่งคืนยังดีนะ ดีที่สุดนะจ๊ะถ้าถ้าถ้ามีเวลานะ หมักน้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วก็เทน้ำทิ้งไป นะครับหนูก็จะใช้อย่างนี้แหละดินใบก้ามปูกับมะพร้าวสับก็ หมักหมักกันไว้เนี่ย ผสมผสมแล้วก็หมักกันไว้ ผสมผสมแล้วก็หมักกันไว้ นี่นะครับ โอเคนะวันนี้สวนเพาะรักไปก่อนนะ ไว้มีอะไร พาเดินใหม่ ไม่ได้มาขายมาพามาชม พี่บอกขนาดชมมึงยังแวะขายเลย โอเคนะครับใครสนใจต้นไม้ไหนก็แอดไลน์มานะศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่งแหมมีทิ้งท้ายอีกนะเห็นไหม
ทิ้งท้ายด้วย
พี่บอกมีทิ้งท้ายอีกนะ ขนาดมา มาเดินชมเนี่ย
มามีทิ้งท้ายขายด้วย
เดี๋ยวจะ เงียบเหงากันไปเลยพามาชมก่อน
โอ้โหเหลืองเลย
ไม้ไม้เยอะแต่ไม่รู้จะขายอะไรบอกเลย มันไม่สวย
<laughs> มันยังไม่สวย
มันยังไม่สวยไม้เพิ่งทำมาจ้ะมันยังไม่สวยเนี่ยอย่างดูเนี่ยเพิ่งออกไปเดี๋ยวทำรากมีแล้วนะเนี่ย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  จะไปไม่ไปอ่ะ รากมีแล้วนะเนี่ยเนี่ยทำมาจากใบเดียวนะ อะไรนะเงินหนา ใบเดียวนี่คือวิธีการทำ ประมาณนี้นะครับ ก็พาชมต้นไม้สวนหมดแล้ว โอเควันนี้จบคลิปนี้ไปก่อนนะเดินเล่นในสวนที่บ้านอีกแล้วครับท่าน พี่บอกเดินเล่นแต่ทำไมมีติดติดปลายนวมติดปลายนวมนิดนึง
ติดไฟนวมด้วย
ขอติดปลายนวมขายนิดนึงใครชอบแอดไลน์เข้ามานะจ๊ะศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่งนะ
ห้อยก่อน
แม่ตัวนี้ขายไหม
พี่ชายไปเลี้ยงรอดไหมอะ
หลอดดีใบสวยมากเลย
หนูปลูกเปลี่ยนดินให้ใหม่แล้วมันเป็นไม้วางข้อแล้วมันขึ้นมาเป็นยอดแบบนี้
อืม อ่ะขอสองห้า
อ่ะสองร้อยห้าสิบส่งฟรีนะ
ส่งฟรีนะต้นนี้ขอสองร้อยห้าสิบส่งฟรีนะ
ภูชะลูกยักษ์ใบใหญ่
ชลุยักษ์ใบใหญ่เหมือนที่หนูพ่ายเมื่อกี้
เลี้ยงน่ารัก
เลี้ยงน่ารักแต่ใบน่ารักเหลือเกิน ตัวนี้ขอสองร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับผม
ชอบป้าไปไหม
โอเคนี่ควัก ควักด่างล้อก่อนนะเดี๋ยวมีจำนวนเดี๋ยวแบ่งแน่นอน นะครับก็ วันนี้ เดินเล่นในสวนแค่นี้ก่อนนะกินเวลามานานแล้ว โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะ เดี๋ยว อี พี หน้ามีต้นไม้อะไรมาแบ่งปัน เดี๋ยวจะลงให้ชมนะครับไปแม่ bye bye พี่ๆ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไปก่อนนะครับสวนพระอยุธยาสวัสดีครับปลูกต้นไม้กันนี่ขึ้นหลัก
ไปค่ะไปแล้วหนูพูดต้นไม้
อะไรนะชื่ออะไรนะ บอกพี่ๆก่อน
เดี๋ยวก็ลืมชื่อ อะไรนะโอปิกัว
โอบิกัวอันนี้เป็นไม้เขียวนะ
ใบไม้เขียวแต่ฉลุสวย
แต่มาฉลุสวย
ฉลุสวยค่ะยิ่งใบใหญ่ยิ่งสวยนะ
นี่ อืม เดี๋ยวให้รอเลื้อยก่อนเดี๋ยวตัดแบ่ง
ให้มันขึ้นหลักรอให้มันใหญ่ๆก่อน
เดี๋ยวดูตัดแบ่งนะ
เดี๋ยวหนูรอให้มันใหญ่ก่อน
รอขึ้นหลักใหญ่ๆใบใหญ่จะสวย
ใบใหญ่สวยค่ะ
ครับเนี่ยปลูกขึ้นหลักมีหลักเตรียมมาแล้วเตรียมหลักเตรียมกระถางปลูก โอเควันนี้ไปก่อนนะครับ
มีรักก็สวย
ไปแล้วครับสวัสดีครับ ไปจริงๆละ
สวัสดีค่ะไปแล้วจ้ะ